สวัสดีค่ะ
เรานัดกับชิคกี้พายไว้นี่ แล้ว นี่มันสายแล้วนี่ทุกคนชิคกี้พายยังไม่มาเนี่ย เฮ้ย แล้ว หนังยางผมสวยก็ขาดดูดิ ไปถามชิคกี้พายดีกว่ามีหนังยางไหมเนี่ย
กดติดตามชิคกี้พายตรงนี้ และกดกระดิ่งด้วยนะ
แล้วดูเนี่ยสวยมีหัวแค่ครึ่งหัวเนี่ยทุกคน ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ที่บ้านเพราะฉะนั้นเราจะเสียงดังไม่ได้นะ ชิคกี้พาย ทำไมไม่ตอบล่ะ ชิคกี้พาย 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 ชิคกี้พายตื่นสิชิคกี้พาย นี่ชิคกี้พายมันมีผีอยู่ใต้เตียงเนี่ยรู้เรื่องไหมเนี่ยชิคกี้พายทำไมขี้เศร้าขนาดนี้เนี่ย ผมสวยว่านะตะโกนเรียกให้คอแตกอะไม่ได้ยินหรอกเนี่ยลองโทรหาดีกว่า ฮัลโหล ชิบายชิบายมีเรื่องใหญ่แล้ว
อะไรอะคุณสวย คนจะนอนอยู่ว่ะ
ตอนเนี้ยมันมีมันมีมันมีผีอยู่ใต้เตียงเธอรู้เรื่องไหมเนี่ย
ฮะเธอว่าไงนะ
เอ้า ก็บอกว่าผีอะผีอะผีอะที่มันไม่มีชีวิตอะ
อะไรนะห้องฉันเนี่ยนะ
มันอยู่ใต้เตียงไงใต้เตียงอะก้มลงไปดูสิ
เตียงนี้เหรอที่เนี่ยเหรอ ที่ฉันนอนเนี่ยนะ
เฮ้ยเฮ้ยชิบายชิบายมันจะมันจะจับมือมันจะไต่มือเธอแล้วเนี่ย
อะไรจะจับมือฉัน อะไร อะไรอะ
ชิบายเฮ้ยอุปกรณ์ไงอุปกรณ์อะอุปกรณ์ที่อยู่บนเตียงมีอะไรบ้างอะ เออนั่นแหละนั่นแหละตีเลยตีเลยตีเลย ระวังตัวระวังตัว
มือฉัน
จะโดนกัดหรือเปล่ามันมีเชื้อหรือเปล่าหรือมันมันมันจะทำให้เธอกลายเป็นแบบนั้นไหมอ่ะ คุยคน ชี้วายอ่ะจะรอดไหมเนี่ยถ้าชี้วายโดนกัดถ้าชี้วายกลายเป็นผีอ่ะทำยังไงอ่ะหรือว่าชี้วายจะกลายเป็นซอมบี้ผมสวยว่ามันมีเปอร์เซ็นต์สูงมากเลยพอโดนกัดผมสวยแอบเห็นมือแดงๆด้วยอ่ะ หรือมือจะขาดในอนาคต แล้วผีนั่นน่ะมันมาอยู่ใต้เตียงได้ยังไงอะจู่ๆอะมันก็มีผีโผล่มาแต่ว่าจริงๆแล้วอะมันไม่ใช่ผีแต่ว่ามันคือคนร้ายมันคือโจรที่ตั้งใจจะมาปล้นคนที่มาพักที่นี่อะเฮ้ยผมสวยว่ามันก็เป็นไปได้นะเนี่ยต้องหาวิธีช่วยchickypieให้ได้ถ้าเกิดปล่อยไว้แบบนี้นะซิ่งแงแก่แน่เลย ตรงเนี้ยเราน่าจะทำแผนการได้เริ่มกันเลย
ความสวยได้หรือยังแล้ว
ชิวายคนสวยมาช่วยแล้ว
ได้หรือยังอ่ะความสวยเร็ว
พร้อมชิวาย
ความสวยยิง ผมสวยเกิดอะไรขึ้นอะเรารอดแล้วใช่ไหม ผมสวย ผมสวยเราเหลือแต่เสื้อผ้า
ใช่ใช่
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเธอรู้หรือเปล่า
ไม่รู้
ฉันว่านะเราอะวิ่งหนีไปดีกว่าเราไม่ต้องนอนไม่ต้องเดินไป เย้ เราสิ